สวัสดีครับทุกคนตอนนี้กับช่องลุยสกอตกันอีกเช่นเคยนะครับผมก็ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็ผมจะมามีเรื่องเล่ามาเล่ากันให้ฟังกันอีกแล้ว โอเคผมก็ทุกคนก็น่าจะคนที่เคยกับไอ้ตรงที่มันตรงบินอยู่ไอ้ตรงนั้นนะครับเป็นลูกเหมือน นั้นนะครับผม เนื้อ ผมก็มาจะมาพูดประเด็นนี้แหละที่ว่าเขาก็จะมีกันว่าเป็นเนื้อนะครับผม เดี๋ยวผมก็มาเล่ามา เดี๋ยวผมก็จะเอามาเล่าให้ฟังนะครับผมโอเคก็ผมก็มันก็มีหลายคนที่เข้าใจผิดนะครับว่าเป็นเนื้อจริงๆแล้วมันก็คืออะไรรู้ไหมครับ ผมยังไม่บอกดีกว่าเลย ผมเนี่ย ผมไปเจอคลิปคลิปหนึ่งใน TikTok เลยแล้วก็เพิ่งรู้นะครับผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่าเป็นปีกนะครับผมไอ้ตรงเนี้ย มันไม่ใช่ เนื้อนะครับผมมันเป็นปีกนะครับผมอย่าเข้าใจผิดนะครับผมอย่าเถียงนะครับผม บอกเลยว่าอย่าเถียงนะครับมันเป็นปีกนะครับผม เป็นสัญลักษณ์ตอนที่เราบินอยู่นะครับผมว่า มันก็ซึ่งมันก็เป็นอะไรที่คนเล่นนั้น เพิ่งรู้นะครับผม หรือว่าอาจจะรู้มาแล้วก็ไม่เป็นไรครับผม อะไรครับเป็นผมผมก็เพิ่งรู้นะเนี่ยไอ้เหี้ยนึกว่าแต่เนื้อ ผมคิดว่าเนื้อมาตั้งแต่แบบ เล่นมาแรกๆเลยนะครับผมแต่จริงๆไม่ใช่นะครับผมเป็น ปีกไอสัตว์โอ้ย งงเลยครับผม อะไรวะเนี่ยไอสัตว์โอ้ มัน ยังไงครับผมก็มีเรื่องมาเล่าให้ฟังแค่นี้แหละ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผม แล้วนี้ผมไปละบาย